โอ้โห บอสเจอบอสเจอบอส
โอ้ บอสที่หนึ่งของเรา ถ้าเราเป็นซอมบี้อ่ะดี
พ่อแม่หนูไม่อยากมาเรียนที่นี่เลยแล้วก็ต้องมาเจอกับซอมบี้อีก หนูบอกแล้วอย่ามาเรียนอ่ะ โอ้โหซอมบี้ ออกไป ออกไปกำลังเศร้าอยู่ โอ้โหออกไปอย่ามายุ่ง ออกไป พ่อออกไป
นี่รีบขึ้นมาได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่ตายเนี่ยฉันยังไม่ตายเลย
ห้ามแอบยิงฉันเว้ย
ไม่ยิงอ่ะโอ้บังฉันทำไม
นี่นะคน เราต้องมายิงซอมบี้เพราะพ่อแม่ทิ้งเราไว้โรงเรียน เราจะร้องไห้
ซอมบี้เธอ ซอมบี้แม่เธอ
ยิงไม่โดนนะ
เป็นซอมบี้ไปแล้วพ่อแม่เธอเป็นซอมบี้ไปแล้ว
เธอก็ด้วย เธอเป็นพี่น้องฉันนะ
ใช่ แต่ฉันเป็นพี่สุด
ตายเลย ไอยองเซฆ่าฉัน
ฉันไม่ค่ะ
หมายถึงไฮยองเซคนเนี้ย
ยองซี
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อไฮยองเซไปก่อน
ชื่อยองซี
เพื่อน คน นั่นตัวนั้นขี้เกียจเดิน เนี่ยเอาไป ซอมบี้ตาย เพื่อนทำอะไรอยู่อะ อยากดู โอ้โหโอ้โหวิ่ง4 คูณละ มิวเมื่อกี้ไม่เจอซอมบี้ ดูนะคน นั้นยังมีอีกเยอะเลย
ทำไมเหรอเขาก็ฆ่าคืนดอก
เขาไม่รู้ คนและอันเนี้ยยิงเพื่อนได้ด้วยนะ
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยิงหัวยิงกระบาล ยิงกระบาลเพื่อน เมื่อกี้ฉันยิงเพื่อนแล้วเพื่อนก็สงสัยเฮ้ยใครยิงอะใครยิง แม่ก็มิวน่ะเพื่อนกระโดดเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง นู่นซอมบี้เต็มไปหมด มิวเองเกือบตายแล้ว ยิงเลย
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ออกไปอย่ามิวอย่ามิว คนเพื่อจะฆ่าเรา อืม
วันที่รู้ว่านี่ชอบฆ่าคนอื่น
อย่าไปยุ่ง
ก็เขารู้ว่านี่ชอบฆ่าคน
เฮ้ย
ไม่ฆ่าฉันเพราะฉันเปลี่ยนตัวก็เลยจำไม่ได้
จำได้จำชื่อได้
ไม่ได้ เนี่ยก็ไม่ยิงหนูเลยนี่
ซอมบี้พวกนี้นี่แบบมีหัวล้านมีวิ่งเร็วมีคานมี เอ๊ะ
ผมรูด ผมเลยได้ เพื่อนใจดีมากเลย
ทำไมไม่ตายสักทีจะหัวล้าน ก็หัวล้านอะ โอ้ ซอมบี้ขี้เกียจเดิน ไม่ใช่นะซอมบี้แค่ ซอมบี้เดินได้แหละแต่ขี้เกียจเดินนะ
ซอมบี้มาเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นเพราะใคร
เพราะ หนูตัวนั้น
ไม่ใช่เธอ
จำไม่ได้
นั่นนั่นนั่นซอมบี้ลุกขึ้นลุกยืนลุกขึ้นลุกยืน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห เดี๋ยวยุ่งออกไป เยอะมากอืม อืมอ้าว
ยิงไม่โดน
ไม่โดนอืมโอ้โห บอสเจอบอสเจอบอส
โอ้ บอสที่หนึ่งของเรา ถ้าเราเป็นซอมบี้อ่ะดี เป็นไม่ได้แล้วก็ตาย
ใช่เป็นไม่ได้นะ โอ้โห
ตายได้ไงอ่ะ
เยอะมาก คน นี่เราเจอบอส บอสโหดมากรู้ไหม บอส หนึ่งสองสามรอบตายเลย ใช้มีดแทงหนึ่งสองสามรอบตายเลย
หนึ่ง สอง สาม
ว้า น่ะก็เดินได้ทำไมไม่เดิน ซอมบี้ ฮะ เป็นคนที่เกียจเดินเหรอ ออกไป จอม มิวมิว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แมวไม่ช่วยไม่ช่วยแมวไม่ช่วยโอ้ยบอสบอสบอสไม่ช่วยไม่ช่วย
มิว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 วิ่ง นั่นบอสตาย
ไม่ช่วยไม่ช่วย
แกฆ่า
ไม่ช่วยไม่ช่วย
คนในตอนนี้เราจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะ
ฉันไม่ช่วย ไม่ช่วย
ทำไม
ไม่รักเธอแล้ว
เธอก็ไปรักแม่เธอด้วย
หล่นออกไปตาย
ทำยังไงอ่ะกระโดดลงไปแล้วก็ตายเลย อืม อืมฆ่าเลย มิวหยุด เนี่ยคน ตอนนี้เราไม่ฆ่าซอมบี้แล้วเรามาฆ่าสปริง เพราะฆ่ากันเองได้ด้วยอ่ะ
ซอมบี้ ที่ซอมบี้กำลังขึ้นมา
ออกไป แบบเดิน ทีเดินเป็นโอ้โห
โอ้มืดแล้วดิ
โอ้โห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 ครับโอ้โหโอ้โห ไปแล้ววิ่งวิ่ง number one
ตายได้ไง
เอาไฟอยู่ข้างหลัง เนี่ยคือแบบซอมบี้เหมือนกันทุกคน
โอ้ด้านล่างเกิดการแย่งชิงกันครับการฆ่ากันครับ โอ้เกิดการฆ่ากันครับ
โอ้ ช่วยด้วย ถูกลุม เกือบฆ่าเพื่อนจะฆ่าเพื่อน เพื่อนตายเลย โอ้โห ไป ฉันต้องฆ่าบอสได้ แล้วก็มีลูกสมุนของมันด้วย ลูกสมุนนี้ก็วิ่งเร็วเป็นอะไรเลย โอ้คนแบบสปอนเยอะเหลือเกิน ไม่หมดสักที ซอมบี้หัวล้าน ไม่ชอบเลย ทำไมมีซอมบี้หัวล้านอยู่ในแมป เนี่ยคน ไปละไม่อยู่ไม่อยู่ เยอะมากเยอะมาก เนี่ยฆ่าได้เป็น โอ้โหฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยอ่ะโอ้ ขี้โกงอ่ะ ยิง ยิงมิวพี่เจอบอสแล้ว บอสชื่ออี โอ้โห อียียา
อย่า
วิ่งเร็วว่ะดูสิ อย่าขี้โกง โอ้เสียงดัง ตายอ่ะ โดนเพื่อนฆ่า
ใช่ฉันไม่ชอบเพื่อนเลย
นานจะเผลอยิงเพื่อน ตายเลย
บาย
คนสร้างเขาเหมือนจะเป็นคนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นนี่แหละ
ญี่ปุ่นเขาก็สร้างไม่ได้เพราะเขาอยู่ในไทย
สร้างได้ไม่งั้นเขาสร้างไม่เหมือนขนาดนี้ หรือคนอังกฤษ
ไม่รู้
มิวจะฆ่าได้แล้ว โอ้โห ยาคุณ เขาจะฆ่าเรา ถือมีดมาด้วยเหรอ นี่เราฆ่าบอสได้แล้วฆ่าเองเลย โอเคนะคะงั้นคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
โอ้มันอ่ะ
Subscribe ได้เลยนะคะ ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ